สวัสดีครับ กิจกับอาร์ตครับ วันนี้บ่ได้ปามากินนะครับ วันนี้อยู่ที่ประตูน้ำกรุงเทพนะครับ วันนี้จะปามาพ้อการค้าขายเสื้อผ้านะครับ ทั้งปลีกและส่งว่าเป็นจะไดนะครับ ไปติดตามรับชมคลิปกันเลยได้เลยนะครับ
นี่คือบรรยากาศแถวประตูน้ำนะครับ ฝั่งเพก็จะเป็นอ่าแพลทินัมนะครับ เพก็จะเป็นที่ค้าขายเสื้อผ้านะครับ กรุงทองพลาซ่านะครับ นี่ครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเนาะคนอาจจะเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใช่ นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ในห้างนะครับ กรุงทองพลาซ่าแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นหลายๆอย่างเลยนะครับ ดูครับ มีเสื้อผ้าหลากหลายนะครับ ตึ้งของแม่หญิงตึ้งของผู้ชายเลยนะครับ เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ ดูครับ นี่ มีหลากหลายเลยนะครับ
เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าค่ะรวมไปถึงเครื่องดื่มอื่นๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานกาแฟก็จะมีเทรทรีกรีนทีนะคะ
นี่ครับ เยอะมากเลย
โกโก้โอวัลตินค่ะหรือว่าจะเป็นน้ำเปล่า
นี่ครับ นี่สีสัน ตอนนี้ผมก็อยู่โซนตั้งนอกแล้วนะครับ ก็จะปามาเดิน ดูเสื้อผ้านะครับ ประตูน้ำนะครับ ดูครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ คนจะเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เสื้อผ้างามๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีหลากหลาย ตึงของผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ดูครับ อันนี้ก็มีนะครับดู ดูครับ นี่ นี่เข้ามาแหมซอยหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะบ้ามาพอการค่าทรงนะครับ หรือจะซื้อปีกซื้อทรงมีหมดนะครับ ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ ก็จะเป็นของ ปอก้าเมก้านะครับ ที่เบิ้ลมาครับซื้อเสื้อเอาไปขายนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่ครับผม นี่ มุมแดงพลาซ่าเปิ้นส่งไปให้ตัวดูอ่ะ นี่ครับครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่มุมแดงพลาซ่านะครับ นี่ครับ การ ค่าทรงนะครับ เสื้อผ้าแฟชั่น ทั้งหญิงชายเด็กละอ่อนมีหมดเลยนะครับ ผมจะปามาพอบรรยากาศข้างในนี้นะครับ มุมแดงพลาซ่านี่ ดูครับ จะปามาดูนะครับว่า ความ หลากหลายของเสื้อผ้า เป็นแนวไหนนะครับ นี่ ครับผม เข้าไปดูเลยครับ คนเยอะมากเลยนะครับ นี่ ตรงตรงเร็ว ตรงไปใช่ไหม มาดูครับ นี่ครับ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย ดูครับ แล้วแต่จะอ่า ตกลงกับ แม่ค้านะครับว่า ตัวละเท่าใดนะครับ ก็ลอง ถ้าจะเอาไปขายต่อนะครับ กำไรงามแน่นอนนะครับ ครับ นี่ครับ ก็จะมาดูประมาณนี้เลยนะครับ ดู ดูครับ นี่ครับเสื้อผ้างามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ของผู้หญิงนะครับดูครับ นี่ ดูครับ นี่ ชุดหลากหลายสีเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่โซนของกางเกงนะครับ ตะกี้กับปาไปพอการ ค่าทรงของเสื้อมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโซนกางเกงเยอะมากเลยนะครับ ดู มีหลายไส้ มีหลายขนาด มีหลายรูปร่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ยังไม่โตเลย อันนี้ส่งครบเลยนะยังไม่ต้องโตเออไม่ต้องทำให้อยู่กับแม่มัน
นี่ครับ
รักแม่ไหม
เป็นกางเกงของผู้หญิงนะครับ กางเกงแฟชั่น นะครับ ใส่ไปแอ่วใส่ไปทำงานได้หมดเลย ครับ ดูครับ ครับหันมาด้านพอ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นทรงกางเกงยีนนะครับ นี่ครับ ปูนก็มีนะครับ มีหลายตีเลยนะครับ นี่ ดูครับ แต่ละร้านก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ว่าเป็นแบบใดนะครับ นี่ครับ ครับผมตอนนี้กับผมก็อยู่ที่ในแฟชั่นมอลล์นะครับ การค้า ปลีกเสื้อนะครับ ก่อนที่จะปิกบ้านนะครับ จะปามาเดินพอ ว่าเสื้อผ้านะครับ มีกี่มีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับ จะพามาชมก่อน กลับบ้านนะครับ เสื้อผ้างามๆขนาดเลยครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้ง ท้ายไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณ คนในการรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ปาไปพอแหล่งค้าขายเสื้อผ้าทั้งปลีกและส่งนะครับ ที่ประตูน้ำนะครับ หรือแพลทินัมนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางปิกบ้านแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตาม กินกับอาร์ตนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคอมเมนต์ ที่ชมอย่างไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ